มาแล้วนะฮะ
มาแล้วนะครับ เออ
ตอนนี้มาที่เกมที่3นะเกมสุดท้ายนะตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 1-1 ทั้งคู่นะเกมนี้เป็นเกมตัดสินนะฮะ
ใช่ครับโดยที่เอาคอคุณขอผู้เริ่มก่อนนะครับ
ครับผม
ไม่ให้
โอ้โหนั่นแหละครับงั้นเลยเหรอ
ยืน 8,000ด้วยนะครับปัญหาครับ
ก็ไม่ต้องให้ครับอันนั้น
ตะกี้ผมเหมือนผมเห็นเอาข้อฟอนไลท์ด้วย PG นะฮะพี่หนุ่ม
ใช่ครับ
แล้วมันก็เปลี่ยนตัวไปเรียบร้อยเลย
แล้วก็เป็นการเปลี่ยนตัว
พี่หนุ่มใกล้ๆไมค์หน่อย
ครับผม โอ้โห
คืออะไรอธิบายด้วย
แห่บอลมาทีเดียวเลยครับ
แห่บอร์ดมาไม่เกรงใจเลยนะครับ
เอฟเฟกครับ soul charge ครับชึบ
โอ้โห
ชึบ
โอ้โห
หนึ่ง warning ครับ ไม่ใช่ machining
ฮอ
โอ
เอาแล้วครับมีการฟ้องแล้วฮะ
้ เอาแล้วครับ
ไม่ใช่นิ่งๆครับ
เย็ดเป็ด
โอ้โหจัดยังไม่ทำงานเลยฮะตอนนี้
สลับครับ
ไม่ได้
player บอกว่าโดนแล้วนะ1 warning นะ
ชิบหายแล้วครับ
นั่นหมายความว่าฝั่ง Mega Colony สามารถทำอีกอย่างนั้นได้อีกครั้งเดียวแล้วก็จะโดน
แล้วกูก็ได้กินไอติมนะครับ
ปรับแพ้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ชิบหายโดนใบเหลืองไปแล้วสิ
อ้าวบีบมาซิ
อ้าว
เฮ้ยไอมาแล้ว
ถ้าได้ใบแดงนี่ รับใช้กรมทหารนะครับ
ครับผม ผมก็ส่งให้เบฟเอาเบฟตัดดิ ครับผม จัด final cut โดย จัดนะฮะ ไปแล้วครับ
สาม เข้าเลย
ข้างครับพลังข้าง
ที่พลัง
ตัดได้ครับ15
ยังคงเป็น15อยู่
เตือนจั่ว
มึงไว้บนบอร์ดหน่อยสิ
เอาครับเข้าเส้นออกฟอสครับ
เอาละครับลงเต่าเป็นแวนเลยนะครับ
โอ้ยเดินตายพอดีเลยครับ
คอมโบ
สกิลเกตหนึ่งใช่ไหม
เจ้าเต่านี่เป็น
ใช่ครับ
vanguard ได้ด้วยเหรอครับ
ครับผม
เป็นได้ครับ
โอ้
แข็งแกร่งครับ
สกิลเตะเต่า
เห็นเต่าแล้วผมนึกถึงเรื่องเลิฟยีนะนะครับ
ทำไมอะฮะ
ตอนนี้คนไทยเรากำลังเป็น
คนละหัวกันครับ
ลัทธิบูชาเต่าอะครับ
นั่น
อ๋อไอเต่าในเรื่องที่นะ
ใช่ครับ
เต่าบกครับ
ใช่ครับ
นี่เต่าทะเลครับคนละอย่างกัน
นี่ก็เต่าบกเหมือนกันครับเล่นกันบนบกแบบนี้ครับ
ไอตัวนั้นแม่งเทพมากนะผมจำได้เคยอ่านอยู่
9,000 9,000
แม่งถือป้ายได้ด้วย
ใช่ครับ แล้ว
เต่าเหี้ยหรือ
เต่าถือป้ายไม่พอนะครับ
เบสตัด
เต่า บังหอยครับ
เออ
เอ้ยยังได้ครับ
เต่านี้ศักดิ์สิทธิ์จริงนะครับเนี่ย
แข็งแกร่งสัตว์
มาแล้วครับตอนนี้ เปิดมาแล้วเจอนกเพนกวินนะฮะ
สกิลบวก 3,000 นะครับ
บวก 3,000 นะครับ
skill นก
บวก
โซบัส
เพนกวินจึงทำงานนะฮะ
3,000
soul blast หนึ่งแล้วก็บวก 3,000 ให้กับใครก็ได้
3,000ให้แวนนะครับ
ยังไม่เลิกนะครับ
ยังไม่เลิกครับมีครับ
โอ้โหยังมาอีกนะฮะ
ต่อเนื่องนะครับ
เจ็บเป็นจบไหมไม่จบ
แวนหัวเรียน
ตอนนี้มีใครได้พลังบ้างครับเนี่ย
ตอนนี้นะครับ
มีแวนกับเรีย
มี
vanguard นะฮะการเลียข้าง
ด้านขวานะครับ
vanguard กับเรียด้านขวานะครับ
ขวา
เก้า
เต่าจึง เอาละครับ
เต่าจึง
16 16 van
ตีครับ
โอ้โห
20,000
20,000นะครับตีรุนแรงเหลือเกิน
แรงมากครับ
มิดไปเลยฮะ
มิดไปเลยนะครับ
โอ้โห
27,000
Mega Colony ไม่เล่นด้วยนะเพราะว่า skill vanguard ของ Aqua Force นั้นดีมากเลยฮะ
20,000
เปล่าครับเจ็บ
เอ้ย16 17 18 19 19 van
เข้า turn เมกาต่อไปนะครับ
เมกานะครับ
เชื่อมั่นครับ GX 10
เอ้า
นั้นอีกแล้วครับ
ตายแล้วครับฝั่ง Mega Colony โชว์ GS 10นะฮะไม่มีเกรด2 นั่นเอง
พอได้นะครับ
ไม่น่าเชื่อเลยนะครับบากาน่า
แต่ทำให้มื
ยิ้มหายเลยอยู่ใบเดียว
อเขาน้อยลงเยอะเลยนะครับในนี้
ผมเชื่อมั่นในเด็กของผม
เชื่อมั่นในเด็กอยู่นะครับโอ้โห
ไปหลายใบเลยครับ
เหลือมือเพียงแค่ใบเดียว ซึ่งเป็นเกรดสาม
ลำบากเลยนะครับ สกรู ต่อหน้าริเพลแบบนี้
ใช่ครับผมตะกูต่อหน้ารีเพลครับ
ค่อนข้างจะแย่ครับ
Final Cut โดยจัดนะฮะเบฟครับ มึงน่ะ
ไม่เป็นจัดเหรอครับ
ให้มันเป็น
โอ้โหเบฟ
เสร็จเรียบร้อยนะครับ
ตีเต่าครับ
เล่นเต่าเลยนะครับ
มาถึงก็ตีใส่เต่านะครับ
เอาตายครับ
ขีพลังครับ20,000แวนครับ
20,000เลย
20,000นะครับแล้วรู้สึกว่าจะมีคีด้วย
ครับ
โอ้ยเอาก็ฟอสยอมเจ็บฮะ
ยอมเจ็บนะครับ
ก็เดินจั่ว
อ้าวจะทำยังไงต่อครับ
สถานการณ์
มือมีสองการได้ใบเดียวขอคิดก่อน
ลำบากอยู่เหมือนกันนะครับเนี่ยสำหรับริเพล
หนึ่งแดมกาดสองสามสามแดมเป็นห้าแดม
เริ่ม simulation แล้วนะครับ
ตอนนี้เอาข้อฟอสกำลังนั่งคิดอยู่นะว่าจะคิด curve ตียังไงดีฮะ
จะเป็นจบ
9,000
ไปแล้วครับ wave แรกฮะ
wave แรกมาแล้วครับ
ทำไงดีครับ
เฮ้
เจ็บเป็นจบฮะ
ขอ trigger หน่อย พลังครับ van
โอ้โห
เหนือเชื่อฮะเจ็บเป็น
จบนะครับ
trigger นะฮะ
16
16
ขอ trigger หน่อย
ยังมีต่อครับ อย่างนี้นะครับ
ไม่ใช่นะครับ
17
ต่อกันครับ
17
11,000ได้
14 11,000ได้
ไม่ใช่หมื่นมิตร
หมื่นมิตร
ได้นั่นไง
เข้าเลยครับ
โอ้
โอ้
ขีพลังครับ
critical ครับผม
ถ้าได้
stand ตายครับ
โอ้โห
ไอติมครับ
มันยังไม่จบ ตายแล้วครับ
ตายแล้วนะฮะเกม final จบที่เกรด2นะฮะยังไม่ได้ขึ้นเกรด3 stride หรือ Legion เลยนะครับผมคุณผู้ชมนะฮะ
ช่างเป็นการต่อสู้ที่แสนยาวนานมากนะครับ
ชัยชนะตกเป็นของ Aqua Force นะครับผม
โคตรสูสีเลยว่ะ
สูสีกันจริงๆ